หลักฐานก็ยังยังอยู่
ไปก็ มากินโสมอีก ไปเอีย
อะไรวะ
พร้อมแล้วก็ จัดไป ใครจะ บันเทิงกว่ากัน โอ้สามกับเอียว
อืมนอนงามแต่ว่า ได้
มามา
เอฟซียังว่าข่อยเอานั่นก็ รูปอันนี้ รูป
เอาลูกท้องบ่
รูปคู่
เอาลูกคู่มากินกันอีนแหละ
เอารูปสกิทคู่ เอา
ไปกินคู่เดียวละ
บ่อยากนะทาง
ว่าหันหากับสองลองมึงนะหา
ทางนี้บ่อยากจะก็เอามาก็เอามา
หาสอง
แล้วฝีมือล้วน
สีมือรวนๆขายาวขึ้นมาก็มีดูแล้วอืมหกสามเนี่ย
หาเอียว
ไอ้ในหกสาม
หาเอียวบ่
กันไปก่อน
สมาชิกเข้าบ่มา วัดให้ทอดกฐิน อยู่สมอง งานบุญ
หกสามบ่ เอา เบิ่ง สอง โอ้กักกะกักบ่ถือ
เอาลูกกูมากินยังวะ
กักหาสองก็ได้ไหมฮะค่อยมักหากับสอง
สิว่า
หาสี่เรียบร้อยเลยหาสี่
เอ้ย
หกสองสอง อ๋อแม่นลงผ่าปากกับบ่ถือคือเก่าข้างล่างก็ได้ มาดีแต่ว่า
ตำแหน่งจะมาเก็บทุนก่อน
สาม
อ้าว ลูกคล้องอีดีเดี๋ยวส่งแล้ว
หาสาม ตัวเดียวเลย หาสามต้นหาสาม หกสาม สามสอง หกสามบอหรอกเจเพิ่นเล่นแล้ว
ไป
เอา จะมือ
อืม
ต้นสามต่ำกักสามต่ำ
โอเค
ห้าสามเอาละหาสามสองข่อยเต็มเครื่องละตาเนี่ย
เจ้าเงินตับ จักใบ สี่ใบปะ
ตดหก กักสองหมื่น
สองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่หมื่น แปดสามยี่สิบสี่สองหมื่นสี่เป็นหกหมื่นสี่
แปด
แปดสามยี่สิบสี่สองหมื่นสี่ สองสี่หกหนึ่งสองสามสี่ห้า
หกหมื่นสี่เจ็ดแปดเก้าเก้าหมื่นสี่ เก้าหมื่นสี่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้า เก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อันนี้สองหมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เก้ายี่สิบ
สี่หมื่นสี่
เก้ายี่สิบ
หกหมื่นสี่
สามหมื่น สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งสองสาม
อันนี้
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะครบ
แปดหมื่นสี่
โอ้
เก้าหมื่นสี่เจมา
บ๊ายบาย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของเจเจ็ดหมื่นหก
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่นหกเจ๊จ๋าเจ๊คนสวยน่ารักจริงๆ
หนึ่งสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า อ้าวสี่หมื่น
สี่หมื่นอีกสามหมื่นหก
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เท่าไหร่สามหมื่นหกวะ
อืม
โอเค ตัวเก้าเนี่ยละ หกสอง หกสองสอง
อืม กากดีกว่าป่ะ อืม
เอาจะมือนะ
อืม
หาสองบ่เอาเด้อ
อืม
เนี่ยโซนนี้เอาเบิดเลย อยู่ต่ำสองกับต่ำสามนะต่ำสองต่ำสามอย่างละครึ่ง
โอเค
ตัวนี้กักต่ำสองนะ
กักต่ำสอง
เออเปิด
อีหยังที่มันเป็นคู่อยู่
ผ่า
ต่ำสองต่ำสาม
กักต่ำสอง
อืม
กักต่ำสอง นี่กิน
ต่ำสอง
เอาไปเบิดเอาเสียที่
อันนี้ นี่ขึ้นหาสี่ ขึ้นเจ้าเจ้าบ่ได้คือเขา
บ่ได้ขอให้จะไปเบิดค่ะ
คอยเต็งต่ำเจ้าจ่ายเต็งต่ำมาเลย
อืม อืมเขาเสียถึงจ้ะ
โอเคนะ โอเค ดูเรื่อง
ยี่สิบสี่ เป็น สองหมื่นสอง เอ้ยไม่แม่นอันละหมื่นสอง
ยังละหมื่นสองวะ
เออเจ้าหมื่นสองอีกสองหมื่นสี่
โอเค
สามสี่
อันนี้สองหมื่นสี่แล้วเนาะ
สี่พันได้อีกสองหมื่น
มื้อหนึ่งนี่สองตำน้องจ้ะแต่ว่ามีสองตำ
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
โอเค
เท่านั้นนะก็เสีย สมมติเป็นบอกกากไป กากหกสี่ดีกว่า
ตัวเดียวเลยเน้นๆตัวสามต่ำกักสามต่ำ สองหมื่น
หกสี่หกสี่สาม
อันนี้กักยังนะ
กากหกสี่
กักหกสี่ หกสี่สาม กักหกสี่
อ่ะทั้งหมด ผ่าปากกักสามต่ำ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเบิ่งให้ฟังสิว่าให้ฟัง
เบายังก็เบา
หกแดดน้ำกันยาว
อืม
ๆน่ะเห็นบ่ ถูกเป๊ะเลย
ผ่าปากกักสามต่ำ
เรียบร้อยสันกินหมดเลย
นี่กักสามต่ำ นี่จะไม่
หกสี่สามตัวไหน
สิบใบ
เก้าสิบสิบใบ
อืม
หกสูงสิบใบ
หกสูงใส่
หกสิบเอ็ด
ออกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดดิ
ไอเน่ข่อยกักสามต่ำขึ้นทุนข่อยมาเอาขึ้นทุนไปขึ้นทุนมันเลย ข่อยกักสามต่ำ ไอ้หอยของเจ้าตัวนี้ของข่อยตัวพุ่น
เอาเท่ากันนะหมื่นสองหมื่นค่ะ
เอาเท่ากันก็สิเป็นหยังค่าของเจ้าบ่ครบ
อืม
<laughs> เดี๋ยวก็เอาข่อยเสียหกสี่สามเนี่ยเอา
อืม
เบิดพอดีทุนข่อย
คือเก่า คามเท่าเก่า
แม่นข่อยติ่งสามแล้วก็แล้วสามมาดูสามลูกขยัน บกงบกกักแล้วลูกขยัน สามสองเลย หาสามสอง
อ่ะสามสองหกสามสองยังเท่าวันนั้นเนาะ
นะ ต้องเอาให้ได้หกสี่ กันใบหกสาม หนึ่งสองสามมาใส่หกสูง
หนึ่งสอง ได้
ตาม
ยืนสาม
หกสี่แมันบ่ กักหาสาม เอาขึ้นมาเนี่ย
เอาไปใส่ใส่
นี่
ก็ไปใส่หาสาม
อันนี้มันอยู่ใส่บ้าง
อยู่หกสี่
หกสี่
ถึงหกไปเลย
อ่ะเปิด เต็มเต็มสาม เรียบร้อยเจ้าบาทนี้ เต็มบ่สามกับสอง เรียบร้อย
สี่หมื่น
ก็เท่าเก่านะแต่ว่าใส่หาสามของกาหกสี่
ลูกขยัน เอาสีซ้ำเก้าใส่ข่อยเต็งสามที่เดียว
เอาก็บริเสีย
ที่แรกเจ้าเสียเต็งสามอ่ะ
เออก็สร้างเสียเต็งสามพอใจ
เนี่ยเจ้าเสียตัวนี้พร้อม
สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอา เจ๊ว่าอะไรเมาเจ๊
เจ็ดโอ้ต้องเรามองเลย
เจ๊เอาไปใส่หกสูงมาแม่นบ่
สูงเนี่ยว่ะโอ้ ได้แท้
โอ้
เจ๊เราเสีย
หกใบได้เจ็ด
มันยามกูแทงสี่สามกับบ่ออก
สี่หมื่น เจ็ดหมื่นหก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเอาไป หาสาม
บ่แม่นหาสามบ่มี สามสอง
เออสามสอง
เออ เดี๋ยวเต็งสามอ่ะเนี่ย
โอ้ เกินไปนะ <laughs> ยังมาขึ้นเอาซัวเลยโอ้ยลูกเต่าสิว่าตื่นหมดเต
อืมยังดังอย่างเนี้ย
รถ แต่รถ สี่หมื่นบ่
ลงคาถากัน
ลงรถ ขันมาลูกกระจายอย่างเงี้ย อืมเอาอีกแล้วสามกับสอง
มาเลย มันบอกแล้วว่า มันบอกเขาเลย
อ่ะ สามสอง
คุณใช้ในทางที่ผิดมา
สี่
อืมอยากมาหกสามหกสามสอง
ยังไม่ยอมตัวนี้อยู่หก หกสูง
ไหนสองอันนั้นเหรอโอเค
อ่ะเปิดเลยตาเนี่ย ห้าเอี่ยวหกอ่า
อืมกินเท่ากัน
กินตัว
หกอีดี
เอียง เดี๋ยว
หนูยังไม่ได้ทำอะไร
โอ้อันนี้ไม่ต้อง มันดอกสร้างมันแล้วเดี๋ยวมันค่อยเปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เอาเอานั้นใส่บ้านหางจระเข้ใส่เอาไปไว้ก่อนได้ไหม ไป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 นอนรอ
เก้าสิบ
เดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
สอง สาม ยี่สิบ สอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวจะไปจับมันเดี๋ยวมันถึงเป็นแผล
สี่หมื่นสี่หมื่นเป็นแปดหมื่น แปดหมื่นหก
เพราะว่ามันจะเงือกขึ้น
ห้าหก
แล้วก็ปล่อยให้มันเงือกอย่าไปแตะมัน ถ้าจะไปแตะมันเป็นแผลดอกเลยนะ ไปแก้มันให้ยังแต่บัดทีนี้ หืมแม่บอกว่าอย่าแก้มันอย่างนี้หนูก็บอก เอาไปไกลเข้าไปกูสิตัดทิ้ง ไกลอยู่หรอกไปมา ตัดตรงนี้ออก ไกลกูอยู่ ติดเสือไอ้สัน นั่นแหละสิตัดออกแค่นั้นนะ
หกเอา
เอี่ยวสวรรค์ตัวเขาเจ้าเอิ้นเนาะหกห้าเอี่ยว หนีสามแล้วบ่ อืมบาทเท่านี้ งัดบ่สองก็ห้าเด้อตาเนี่ย
ใส่พ่อตัดเด็กบ่ได้ตัดมันสิสกปรก ห้ามไปสีกมันเด้อ
ห้าสอง
สิบ สวด
อืมห้าสอง หกสอง พอ ห้าสองหกสอง
เอามาเต็งหกนี่ บ่ทันได้หกสี่จังบ่ทันยอม อย่างอันนี้
หกสอง
เอาไปใส่หกต่ำเลย หกสี่สามเอามาหาเต็ง เต็งหกเอามาหาสอง อืม
อ่ะทั้งหมดเลยนะ อยู่
หกสี่ยังนะ
หกสี่สาม
หกสี่สาม อยู่ต่ำสอง ต่ำสองกับ ต่ำสองกับต่ำสามยังละครึ่งตัวเต็งกักต่ำสอง เต็งหกละกักต่ำสองเด้อ ทั้งหมดเลยเด้อ
อืม
ต่ำสองต่ำสามยังละครึ่ง
กักกับสอง
อ่ะ คันมัน หมดแล้วเนาะต่ำสองต่ำสามยังละครึ่ง
มันเกินก็ใส่
ห้าโอ้มาห้าห้าหกสี่ห้าหกเลย
อืม
หกสี่สามจากบาทหกสี่สามหกหกสูงเท่าไหร่
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบใบ
โอเค หกสี่เท่าไหร่
หกสี่ใบ
หกใบป่ะ
หกสูงหนึ่ง
หกสูงเท่าไหร่
หกใบ
สี่ห้า
หกสูงสิบ
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สิบใบบ่หกสี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะหกสี่สามไป
แมน
สิบใบ
หกสูงสิบสามใบ
สิบสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะสองหมื่นหก
หกสี่หกใบ
สี่หกใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป เต็งหกเท่าไหร่
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่นเป็นบ่
มันต้องออกให้ได้หกสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป สามหมื่น สาม
เต็งห้าเลย ห้าสี่สองบาท อืม
อ่ะทั้งหมดเจ้ามือ ทั้งหมดผ่าปาก ผ่าปากกักสามต่ำ
โดนเลยจ้ะ
ผ่าปากกักสามต่ำเด้อ
อันนี้กักสามตำเลย
อืม
นี่นะ
อืม
นี่นะ มากากสามสองเลย
อ่ะเปิด
น่ะ
ผ่าปากกักสามต่ำ มาแล้วมีสามป่ะ
ไปจะได้แบบเนี่ย
นี่นี่เจ้าก็เสียเพิ่มแล้วเจ้า
เอาขอกากสามสองนี่
สามสองมันบ่ได้บ่เสียตัวนี้แต่ว่าเจ้ากักเอากักสามต่ำข่อยไปเต็งห้าเจ้าเสีย
โอ้เสียอยู่แล้ว
เจ้าเสียสามหมื่น
ของไฟของมันบ่ตัว
บ่เด้ของไปของมันจังเลยของข่อยเหรอ
ไปกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ้าหลุด ข่อยเอาจากเต็งห้ามากักสามต่ำเจ้าเอาสามต่ำมาใส่สามสองเจ้าบ่ได้ เจ้าซ่อมมาสามหมื่นข่อยกักสามต่ำสองหมื่นได้สามหมื่น เจ้าไปเต็งหาบ่มีหาใด
มันค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ พอบ่ พอยัง